สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่เป็น ลูกเป็ด จาก เป็ดเทศสีเทาค่ะ ลูกเป็ดเทศอะค่ะ จะสังเกตว่า เป็ดเขาจะเป็นตัวสีเหลืองๆนะคะ แต่ว่าลักษณะลำตัวเนี่ยค่อนข้างใหญ่ คือบางทีถ้าเราเห็นลูกเป็ด ตัวสีเหลืองเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเป็นลูกเป็ดคอดักเสมอไปนะคะ ตอนที่เขาเล็กๆเนี่ยเขาก็จะไซส์เล็กอย่างขนาด เอ่อคล้ายๆคอดักค่ะ ถ้าเกิดเขา มีเกิด ถ้าเกิดเขาเกิดมาได้ประมาณหนึ่งวันเนี่ยค่ะ ขนาดเขาจะตัวเล็กๆ เราก็บางคนเนี่ยก็จะคิดว่าเป็นเป็ดคอดัก แต่ว่า จะเป็นเป็ดคอดักที่อายุประมาณ หนึ่งอาทิตย์ เพราะว่า ตัวขนาดเขาถึงแม้จะแค่หนึ่งวันเนี่ยลำตัวเขาก็จะใหญ่กว่าเป็ดคอดัก แต่ว่าสีของขนเป็ดเนี่ยเขาจะเป็นสีเหลืองอะค่ะ นี่เขากลัวคนค่ะเลยแบบ จับกลุ่มรวมกันใหญ่เลยว่า อย่าเข้ามาใกล้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คืออันนี้ให้ดูลูกเป็ดก่อนเดี๋ยวจะให้ไปดูพ่อเป็ดกับแม่เป็ดอะค่ะ คือลักษณะของลำตัวเป็ดเนี่ยจะค่อนข้างใหญ่ แต่ว่าลูกเป็ดเนี่ย จะเป็นสีเหลืองก่อน โตขึ้นก็จะมีสีขาว แต่ถ้าตัวไหนที่จะมีสีดำปนสีเทาปนเนี่ย ก็คือ โตขึ้นเนี่ยก็จะเป็นเป็ดเทศสีเทาค่ะ ลักษณะของ ปากเนี่ยจะเป็นสีออกชมพูชมพูค่ะ แล้วก็ตีนจะเป็นสีเหลืองนะคะ ขาแล้วก็เท้าเป็นสีเหลือง ไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องกลัวค่ะ เห็นกันใกล้ๆเลยค่ะ ในภายในกรงเป็ดเนี่ย เราก็โรยแกลบ เอาไว้ เพื่อให้ พื้นของกรงเนี่ยไม่ได้ชื้นมากค่ะ มี กั้นไว้ให้เป็ดลงเล่นน้ำ แล้วก็ถาดอาหารเป็ด ใส่กระถาง ถาดรองกระถางต้นไม้แบบนี้ค่ะ อาหารลูกเป็ดยังเป็นเป็ดป่นอยู่เลย เอ้ย อาหารลูกเป็ดนี้ยังเป็น อาหารป่นอยู่เลยค่ะ เรามีบ่อน้ำภายในด้วย เอาไว้ให้ เป็ดทานแหน่แดงค่ะ แล้วก็ผักตบ บ่อน้ำภายในกรงควรจะวางชิดกับขอบกรง ถ้า เป็นไปได้ก็ มี ทำรูระบายน้ำค่ะ อันนี้ตรงนี้เป็น เราเอาท่อ พี วี ซี เนี่ยมาอุด แล้วก็สามารถจับด้ามท่อ พี วี ซี เนี่ย แล้วก็เป็นรูระบายน้ำตรง ขอบบ่อได้ค่ะ จึงต้องให้บ่อขอบบ่อเนี่ยชิดกับขอบกรง เราจะได้เติมน้ำได้ค่ะ เนี่ยถ้ากรงเป็ด สูงหน่อยใหญ่หน่อยเนี่ย ตัวคนก็จะเข้าไปได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ลักษณะของกรง เราก็ทำให้ สูงแบบ ที่คนจะเข้าไป ให้อาหารเป็ด หรือว่าเข้าไป ดูแลเลี้ยงเป็ดได้ต่อไปค่ะ ลูกเป็ดเทศนี้อายุได้สามอาทิตย์อะค่ะ ก็มีทั้ง ลูกเป็ด สีเหลือง ตลอดทั้งตัว แล้วก็ สีเทา อยู่ที่ด้านหลัง แล้วก็สีน้ำตาลเข้มออกดำๆค่ะ ทะเด้ จ้าเอ๋ นี่ค่ะ นี่เป็น พ่อเป็ดเทศสีเทาค่ะ เมื่อกี้ที่ไปถ่ายมาเนี่ยเป็น ลูกเป็ดเทศค่ะ ส่วนตัวพ่อเนี่ย หน้าตารูปร่างเป็นแบบนี้ค่ะ คือ เป็ดเทศเนี่ยมี สีขาว สีดำ ส่วนตัวนี้เป็นสีเทาค่ะ ก็จะมีลายเทาๆปะปนกับ ขนสีขาว ลักษณะของเป็ดเทศเนี่ยที่หัวเนี่ย จะ มีสีแดงๆอะค่ะ ตรงโคนปากจนถึงใบหน้า แล้วก็เท้าจะเป็นสีเหลืองๆ ปากเนี่ยจะเป็นสีออกชมพูชมพูอะค่ะ เป็ดเทศนี่ในภาษาอังกฤษเรียกว่า Muscovy duck อะค่ะ ซึ่งต้นกำเนิดเนี่ยไปลองอ่านดูเนี่ยก็มาจากทางอเมริกา มีที่ฟลอริดา ที่ฮาวาย แล้วก็อเมริกาใต้อะค่ะ ประเทศไทยเราก็เลี้ยงเป็ดเทศได้ค่ะ เป็ดเทศเนี่ยก็ ตัวผู้เนี่ย ค่อนข้างรูปร่างใหญ่ แล้วก็น่าจะมีน้ำหนักราวๆ มีน้ำหนักราวๆประมาณ สี่กิโล ห้ากิโลเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูตัวเมียกันค่ะ จ้าเอ๋นี่เป็นเป็ดเทศ ตัวเมียค่ะ ผู้ให้กำเนิดลูกเป็ดเมื่อสักครู่ค่ะ เป็ดเทศตัวเมีย อันนี้จะเป็นสีขาวค่ะ ปากเป็นสีชมพู แล้วก็ มี จุดแดงๆจากโคนปากไปถึงหน้าเหมือนกันนะคะ เป็ดเทศตัวเมียเนี่ยก็จะมีรูปร่างเล็กกว่าเป็ดเทศตัวผู้ค่ะ น้ำหนักก็ประมาณอยู่ที่สองกิโลค่ะ บางตัวก็อาจจะถึงสามกิโลได้ แล้วก็ที่เท้าก็จะเป็นออกสีชมพูชมพูปนเหลืองค่ะ เป็ดเทศตัวเมียเขาจะฟักไข่เองนะคะ เขาก็ให้ไข่ ฟองใหญ่ตามลักษณะรูปร่างของเขาอะค่ะ รูปร่างใหญ่ก็จะให้ไข่ฟองใหญ่ ลูกเป็ดก็เลยออกมาตัวใหญ่ด้วย ถ้าเลี้ยงแต่เป็ดเทศตัวเมียเนี่ย เราก็เอาไข่ไปรับประทานได้ คือไข่ไม่มีเชื้อ แล้วก็ให้ไข่ทีเนี่ยก็ แปดเก้าฟองเลยค่ะ แล้วก็เขาก็ฟักของเขาเอง ใช้เวลาฟักประมาณ เอ่อ เกือบสามสิบวัน ยี่สิบห้าวันถึงสามสิบวันนะคะ แล้วก็ออกมาเป็นลูกเป็ด ก็เขาก็เงียบๆค่ะ ไม่ค่อยมีเสียงเท่าไหร่ เสียงของตัวผู้ก็จะเบามากเลยค่ะ เหมือนแบบเสียงแหบๆอะค่ะ จะเป็นสีเทาค่ะ นี่ค่ะ นี่ตัวเมีย รูปร่างตัวเมียกับตัวผู้ค่ะ เป็ดเทศตัวผู้เขาก็เป็นห่วงตัวเมียค่ะ เดินเข้ามาใกล้ๆ คอยปกป้อง เขาอยู่คู่กันนะคะ เขาก็เลยคอยปกป้องกัน เนี่ยค่ะ ลักษณะของเป็ดเทศสีเทา อยู่ด้วยกันมาหลายเดือนแล้วค่ะ แล้วก็ออกไข่ ก็นี่เป็นเป็ดเทศจากฟาร์มเราที่หลักสี่ค่ะ อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe ช่อง JP Happy Channel ของเราให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ